สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคน่จ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่อง
อยู จ้าป้ากินจ้า
สาวปลาพากินจ้า มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามากินอีหยังนี่ลูก
กิน
ก๋วยอะไร
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บจ้า เบิ่งจ้าพี่น้องจ้า โอ้โห จวดๆเลยจ้า
ปวด
ไหนของน้องเปียโนก็มีจ้า มา แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้า เอ้า หนูไม่กินเหรอคะ มา ปาดพี่น้องจวดจัดฟาดเบิ่มค่ะ <laughs> เบิ่งสาวปลาไปได้ผักคะน้าอีหยังสัมมาโอ้ยผักคะน้า อีหยังก็เขาเอิ้น นี่ต้นอบอวบนี่แม่จ้ะพี่น้อง คำแรกแหกมันขออนุญาตกินผักก่อน อืม หวาน อืม ฮึ ฮึ
มาเร็วปูหำ ปูหำไปไหนแม่ แม่จ๋า
จ้า
ปูหำไปไหนแม่
ปูกลับบ้าน สาวปลาเป็นหยังกับ คือต้องเทรอบสอง ประจำ <laughs> ฮ้อนพี่น้อง อืม หมูยอหนัง
จึงจะ เจ็บอยู่
อืมมันยากค่ะ
แม่เลย
จ้ะ ไหมพี่ เอฟ ซี ดูปากหนูเร็ว เร็ว
ไม่เห็นเลยแม่
อืม ปากหนูเป็นอะไรบอกพี่ เอฟ ซี เร็วไหนไหน
อืม
อืม ปากเป็นอะไรคะ ปากแตกจ้าอ่ะนั่งลงกินตรงนี้นี่
อืม
บอกกิน
ยังไม่เห็น เอาไว้
อ้าผลอีดีพักกันอะ
น้อง คนมาแล้ว
ไข่ลวกพี่น้อง อืม ป้าทำไปเลย
แม่จ๋า
เปียโน
แม่จ๋า
ใส่น่องไก่ อืม ฉ่ำ อืม
แม่จ๋า
จ๋าเป็นอะไรลูก
หนูไม่ใจไม่ได้
เป็นอยากอ้วนอัว เหนื่อยแล้วป้ามา
อะไรแม่
ไม่
ที่หมด ได้ ป้าอม
อืม
นูนัวค่ะ เอาออกค่ะ นี่
แซ่บปะ แซ่บบ่เปีย โอ้
อย่าห้ามจีบ หนูถึงจ้า
อืม
ตาสวยสวยตา
แซ่บพี่น้อง ป๊าด แซ่บพออยากมากิน ย่านแม่เจ้าแล้วนี่เพิ่นคือมากินน้ำบ่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้สาวปากก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินเลยนะจ้า สวัสดีจ้า